วันนี้ครับอยู่กับของแปลกน้ามาโนดมาอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าจะเอาขาหลบด้านไหนกลัวท่อดาด โอ้ยเสียวขา
เอาสัก
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สำหรับรถเกียร์ก็จะมีเบอร์ 10W 40 นะครับแล้วก็ 20W 50 รถเกียร์รถสายพานมี Synthetic 100 รถที่มีชาร์ป Forza X Max ก็จะเป็นเบอร์ 30 นะครับแล้วก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์ 40 ใช้ดีจึงบอกต่อนะน้องๆโตแซ่ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับวัยรุ่นครับวันนี้168 Shop ช่างกอครับไม่ว่างผมอาจารย์จุมพลทำหน้าที่แทน1คลิปครับ วันนี้ครับอยู่กับของแปลกน้ามาโนดมาอีกแล้ว ดูก่อนเลย
ไม่รู้ว่าจะเอาขาหลบด้านไหนกลัวท่อดาดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอันนี้เป็นรุ่นแข่ง
เว็บแวนโอเพน
เวแวน Open เวแวน Open นะครับกติกามันก็คือไม่เกินลูก74เสาเสื้อต้องตำแหน่งเดิมโอเคติดเครื่องฟังเสียงกันนี่ลูกท่อลูกพี่อ้วนเอาเงินจัดมาให้ท่อคู่อู้จังแห้ง
สองท่อนะ
อันนี้ลิ้นกี่มิลครับนะครับ50มิลนะเป็นมันเขาเรียกอะไรนะลิ้น
CIF
CIF ตัวใหญ่อ่ะมันจะมีตัวอ้วนอ่ะตัว500ครับลิ้นใหญ่50มิล
ตัว 500 มี45ตัวหนึ่ง50มิลตัวหนึ่ง
Regulate ISR กล่องไฟมาโนเทอร์บิท
API Tech เหรอ
จังค่ะ
ทำอะไร
ขาดไม่ได้สเตอร์เบอร์ไหนครับ
แคท
ตั้งโซ่
ถามทุกคลิปสเตอร์เบอร์อะไรนี่
28
15 28ทรงเช้งอ่ะน้องๆทรงเช้งอ่ะ
สตาร์ทมือเหมือนเดิม
สตาร์ทมือเต็มระบบคือเก่า
เพิ่มเติมครับแข็งซิ่งช่างบาส168
ใช้
Shop
คิดว่าลั่นแน่นอนก็เบาเสียงรอเลยนะ ตัวนี้เป็น4เกียร์หรือ5เกียร์ครับนะครับ
สี่
เพราะปกติคอนเซ็ปต์น้าต้อง5นะแต่อันนี้4 เกียร์นะ
ยั งต้องเครื่องตัวต่อไป
ต้องอีก1ตัวนะบอกนะวิจัยเพิ่มอยู่ นี่นะครับมีมาดูเทคนิคอีกเทคนิคนะที่จะบอกนะน้องๆนะนี่สมมติตัวขี่นะตัวขี่ขี่ไปออกพอ2มันนิ่งปั๊บ2มันตั้งลำไม่เป๋ปุ๊บมันจะล้วงมือมาถอดสายจูนแล้วก็เสียบปุ๊บ ใส่เกียร์3เกียร์4มันเป็นที่มาต้องมี2กล่องตัวขี่ต้องฝึกอย่างดี ร่องแหวนมันแตกหรือเปล่า น้ำมันมันดันออกรูระบาย โอ้
หัวมันต่ำกว่า
ม้ามันล่วงด้วยอ่ะ ม้ามันล่วงลงมาเลย แต่ว่าอาจจะหนานะครับผมชาร์จน้ำมันด้วย ต้องเย็นๆแล้วสักดอกนึง
เรียบร้อยครับรันแรก แสบหูแสบตาคันนี้นะโน่ใช้แอลกอฮอล์ครับ
ฮ่าฮ่า
พอดีเครื่องเพิ่งประกอบใหม่
น่าจะขึ้นอีกนะ
ช่างกอถมน้ำมันไปเยอะนิดนึงนะครับย้ำนะครับ
พอนะพอครับ
แทงซิ่งช่างบาส168 Shop เนี่ยกอตอนนี้น้ำมันเครื่องอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ หัวทิ่มด้วย
ไม่มันต่ำไงหัวมันต่ำมาเมื่อกี้มันกระเด็นออกทางไหนทางขวานู่นนะ
รูระบาย
ระบายระบาย
ช่างกอไปอาบน้ำมา
โดนเผาหลายทีแล้วนะ
งานนี้บอกเลยครับน่องสุก
เนี่ย มีคนถามว่าทำไมช่างกอชอบใส่กางเกงขาสามส่วน
เพราะว่าไอ้จะ
พอใส่ขายาวแล้วทิ้งหมดเลยตรงนี้มันเลอะ
ใส่ขายาวแล้วก็ตัดเหลือแค่นี้
ใช่ครับมันเลอะ
ใช่ไหมตอนแรกก็ขายาวไปแหละ
ใช่ครับ
เหลือแค่นี้ตัดขาหมด
เลอะน้ำมันเครื่องหมด โอ้ยเสียวขา
เอาสัก ระวังไอ้สัตว์แวบมาเลยเมื่อกี้รู้เรื่องเลย
โอ้หย่อนไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหท้องมัน
ไม่เจ๊เวลารถยุบอะโซ่มันหย่อน
ไม่แต่มันเครื่องออกแห้ง มันออกจากฝาคลัตช์ผมว่า เนี่ย
ออกรูระบาย
มัน ใช่มันออกฝาคลัตช์ นั่นแหละมันออกรูระบายฝาคลัตช์อะไรครับ มันรอบมันไวมันถือเร่งไม่ได้ต้องยอมปล่อยมันสะดุดถ้ามันถือไม่ได้ออกไม่ได้เนี่ยเพราะมันจะกลายเป็นยกหมดแล้วก็พอเปิดเนี่ยยังไงก็ฟรี ไอ้ท่านี้ปล่อยมันสะดุดอย่างนี้แหละ
ปล่อยให้มันสะดุดไว้
แต่ต้องปะ เขาจะเนียนปุ๊บมันแวบเลยมัน
เพราะไม่งั้นมันแวบไปเลย
ใช่มันแวบไปเลยผมว่าออกไงก็เลื้อย
ก็ไอ้เหี้ยท้อขนาดนี้ 9,000 ก็พอไอ้สัส
กราฟสวยเลยนะใช้ได้ครับ
สวยเลยเนี่ยทิ้งไป 9,000 ขี่แล้วให้ลากเลือดกันไปเลย
อาสาระบายใช่ไหมวะขาผมไม่มองไวเลยขา นี่ไงเรียกว่าน้ำมันเรียกว่าจะขึ้นตีมวยแล้วนี่ ไม่ต้องฝาคัดต้องฝาคัดครับ นั่นแหละครับ ตอนนี้คือปัญหาคือ
ไม่ได้ หย่อนมันหย่อนไม่
ล้อยางฟรีนะเพราะว่า ในโปรแกรมเนี่ยรถวิ่งหมื่นรอบนะหมื่นกว่าแต่ว่าลูกกิ้งปั่นขึ้นมาได้แค่ 9,000 กว่าเดี๋ยวลองย้ายย่านในลูกกิ้งรอบนี้จะย้ายย่านในลูกกิ้งหาดู
ฮะวันนี้ไดโน่ฟรี
มันฟรีครับ
อ๋อนึกว่าเทสฟรี
อ๋อ ฟรีคิดแค่ค่าไฟ
นี่แข็ง168 Shop by ช่างบาสไอ้สัตว์สุดเต้น ไม่ธรรมดาดูครับยางฟรี นี่ครับพอล้อมันฟรีเห็นไหมยางมันก็จะเปิดไปหมดเลยนะครับ นี่อย่างนี้เลย จริงๆถ้ายางไม่ฟรีเนี่ยแรงม้าจะดีกว่านี้ หรือไม่ก็ต้องลมยาง168 Shop อาจจะแรงเกินไป
เดี๋ยวปรับย่านในโน่หา
เดี๋ยวต้องปรับเอาลมยาง168 Shop ออกก่อนเพราะว่าลมยางที่นี่เขาแรง
เทคโนโลยี ไอ้เนี่ยย่านตรงแล้วย่านตรงแล้ว ลึกอยู่นะ 9,000 กว่าเนี่ย มันวิ่งอยู่โซนนี้อยู่ ได้อยู่ครับ ขี่ง่าย
พอแล้วมั้ง
ขี่ได้แน่นอนซ้อมได้แน่นอนแบบนี้ซ้อมได้เนี่ย
ดึงยังไงวะ <laughs> ปลิวไปทั้งสแตน ของก็แรงจริงครับ มา
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะก็พร้อมที่จะไปซ้อมแล้วไปแก้ไขโครงก่อนนะสรุปปัญหากันวันนี้คือโค้งบิดที่ปั่นต่อไม่ได้โค้งบิดแล้วนะครับสเตอร์หลังแซงมาทางนี้แล้ว
แรงม้าเท่าไหร่ครับทั้งกองนี้
ก็จะยืนไม่ตกก็ประมาณ51 52ไม่ตกนะแต่ว่า
50 จริงๆนะบอก50 ก็พอแล้วยางลื่นเดี๋ยวล้อระเบิดไม่
มันสลิป ใช่ครับ เพราะว่ารันแรกมันไอ้ที่ยางเย็นๆมันขึ้นมา55เลย
55 ตัว
นะครับ
นะครับว่าไงครับ
เจอกันที่สนามชลบุรีใช่ไหมครับ test หน่อยลงพื้นหน่อย
งาน JRP ครับ สนามเจ้าเงาะคันนี้ครับเวฟท่อคู่มาโนเซอร์วิส
วัยรุ่นชลบุรีเจอกันรถวัยรุ่นบอวินนะวัยรุ่นบอวินนะ
อ้าวว้าวแล้วก็ไป
ไปนี่